สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับ เครื่องซักผ้าแต่งพี่น้อง
ไอ้กวนแต่ปากแตก
<laughs> แม่มามีมึกเครื่องซักผ้าแต่ง
ใช่
อาการมันเป็นแนวเดยนี่
การนั้น
เฮ้ย มันบ่ปล่อยน้ำทิมเขาบอกฮะอากาศมันบ่ปล่อยน้ำทิมนะครับเขาบอกว่ามัน คือน้ำมันขังนะตอนที่ผมมาน้ำมันพูนะพี่สังมิ้นมินนะครับผม น้ำมันขังมันขังมันเลยเน่าอยู่ในนี้นะครับ
ก็จะปาก
เออ ก็คือเอ่อเครื่องดัดแปลงนะครับเมื่อก่อนเป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับเนาะตอนนี้เขาก็มาดัดแปลงเป็นระบบ มือหมุนนะครับผมก็ซ่อมนะครับเขาให้ซ่อมผมก็ซ่อมนะครับว่าแต่จ้างผมซ่อมผมซ่อมหมดนะครับ ตัวนี้เขาบอกตัวนี้คือนาฬิกาตัว ปั่นแห้งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเปิด น้ำทิ้งนะครับตัวนี้นะ ไอตัวเปิดน้ำทิ้งเนี่ยถ้าทำงานเนี่ยมันจะล็อกถังนะครับล็อกถังให้ถังมันหมุนตามหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เบิ่งนะครับ อ่าสมมติผมบิดอ่าบิดตัวนี้นะ บิดตัวนี้แต่ผมต้องเปิดตัวนี้นะครับมันถึงจะทำงานนะครับผม มันถึงจะหมุนนะครับแต่ว่ามันตอนนี้มันไม่ล็อกถังนะครับมันหมุนเฉพาะใบพัดนะครับ นี่ มันหมุนเฉพาะใบพัดนะครับเนื่องจากตัวกลไกอ่ะตัวมอเตอร์เดนนะมันมันไม่ทำงานนะครับมันก็เลยไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับถ้ามอเตอร์เดนทำงานเนี่ยมันจะล็อกถังให้ถังหมุนตามนะนะ เนาะนะครับน่าจะเข้าใจนะครับ ในส่วนในส่วนของเอ่อซักปกตินะครับอันนี้คือซักนะครับ ตัวนี้คือซักนะครับนี่ตัวนี้คือนาฬิกาซักตัวนี้นาฬิกาปั่นแห้งนะครับ นาฬิกาปั่นแห้งมันก็ทำงานปกตินะครับแต่ในส่วนของผู้สรุปง่ายๆคือมอเตอร์เดนนะครับมอเตอร์เดนมันเสียนะครับมอเตอร์เดนนะผมจะ มันมันอาจจะไม่เสียมันอาจจะเกี่ยวกับระบบไฟก็ไม่แน่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะผมจะมาวัดให้ดูนะครับผม ตอนแรกผมจะลื้อถอดดากมาก่อนนะครับถอดฝาดากออกมาแล้วก็เช็คมอเตอร์เดนนะครับว่ามอเตอร์เดนเสียไหมฮะนะ นะครับผมสาเหตุคือบอกก่อนว่าสาเหตุคือมันไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับเนื่องจากกลไกของ มาครับบัดนี้มาเบิ่งพี่น้องตอนนี้กองดากออกมาแล้วนะครับ กองดากมาแล้วนี่ครับตัวปัญหาตัวสีขาวๆนี่เด้อนี่ นี่นี่นี่ มอเตอร์เดนนะครับถ้ามอเตอร์เดนบ่เสียกับสายไฟแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวผมจะเช็คก่อนว่ามัน มันดึงอยู่บ่เนาะกลไกมัน นี่นี่นี่เจอแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ โอ้ยนี่เจอแล้วมีเบิ่งนี่ นี่นี่สายขาดโอ้ลืมเบิ่งนี่นี่นี่ นี่ครับมันขาดตรงนี้เห็นบ่นี่ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่ โอ้แน่นอนอะไรนี่ ผมถึงว่ามอเตอร์เดนไม่ทำงานนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ ผมวัดแล้วนะครับบัดนี้พอหู้แล้วสายขาดนะครับเอามิเตอร์มาก็ว่าสิวัดนะครับ
ไป
ต่อต่อตัวนี้เข้าไปจบเดี๋ยวมึงเอามืองัดงัดมึงกันนะ นี่นี่มันต้องกลไกมันต้องแบบนี้ มันจะซับตรงนี้นะครับถังจะมุนตามนะพี่น้องมาเบิ่งเด้อวันนี้ผมจะต่อสายเลยเข้าไปแล้วเขาค่อยมาว่ากันเด้อมา test แต่มันเด้อ นี่นี่ต่อเข้าไปนี่เด้อโอเคเนาะ อืมในการในการในการ มาเบิ่งครับบัดนี้ผมต่อสายเรียบร้อยแล้วเด้อนี่นี่เห็นบ่นี่ เนี่ย ต่อสายกันไปแล้วบัดนี้เดี๋ยวผมจะให้คนรูปหล่อผม เอาขึ้นนะครับผม เอาคนรูปหล่อเอาขึ้นดู ไหวบ่เอา โอ้ยไหวแล้วล่ะโอ้ยเอาขึ้นมา อืมตั้ง นะครับสิเฮ็ดเรียวๆให้เบิ่งให้นะ แล้วผมก็สิ ข้างๆนี้เนี่ย บัดนี้ผมสิเอาน้ำใส่เดี๋ยวผมลองก่อน ลองแบบว่า ให้มันหมุนให้มันพิสังก่อนนะ ไฟสิบดูดคอบ่ละบัดนี้ เดี๋ยวเอาถุงมาจับก่อน นะครับมันมีความซื่นนะพี่น้องระวังมันไฟรั่วไฟยังนะครับ ปลั๊กเปิกก็ได้มาบาดนี้ เอาเลยครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ผมจะปิดเปิดสวิตช์ตัวนี้เด้อนี่ ปึ๊บ เขาคือบ่หมุนตามวะ นี่ไปแล้วครับนี่ นี่ไปแล้วนะครับตอนนี้ หมุนแล้วครับเยี่ยมครับใช้ได้แล้ว ว้ายเป็นนี่เนาะนี่ ระบบมันนี่ จริงๆแล้วต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ให้กลไกมันทำงานก่อนนะครับ ให้มันดึงก่อนนะครับให้ดึงวาล์วก่อนนะครับก่อนที่เราจะบิดตัวนี้นะครับ เปิดฝาด้วยมั้ย เปิดฝาแล้วก็บิดก่อน นี่ครับมันจึงจะถูกต้องนะครับผม อ่าตัวนี้โซกมันก็สิมีปัญหาแน่แล้วครับ อ่ามันก็สิใส่ โอ้ดอกแดกแค่นอกบาทนี่ เอาข้าเจ้า ข้าเจ้า โอ้ยปานเฮลิคอปเตอร์เนาะนี่ โอ้บ่มีเบรกครับบ่มีเบรกครับรถนี่ โอ้ย เบรกบ่มีเบรกบ่มีครับ บ่มีเบรกบ่มีเบรกมีเบรกบ่
เครื่องซักผ้าแต่ง
โอ้เครื่องซักผ้าแต่งครับพี่น้องโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เครื่องซักผ้าแต่ง
เอาเดี๋ยวผมสิก่อนที่จบคลิปนะครับเดี๋ยวผมสิเอาน้ำใส่ซะก่อนนะครับ เอาน้ำใส่แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งว่าเออมันทำงานปกติมีน้ำไหลออกนะครับก่อนจะจบคลิปพี่น้องเดี๋ยวผมขอเอาน้ำใส่ก่อนเด้อ นะครับบัดนี้ผมได้เอาน้ำใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ เอาดับแรกผมสิให้ผมสิซักก่อนนะครับผมสิทองเทซักเอามึกเอาปิดซักดูเออปิดไปเลย เออ หมุนบ่ นี่ครับโอ้แห้งครับเลยนี่ โอ้สมพ่อเขาจังโมเนาะ คือมันหมุนหมุนหมุนเหิงอะนะ อืม มันหมุนเหิงครับอันนี้คือสักนะ แห้งแห้งแห้ง สะพอผ้าเขาจะสะอาดเอาปิดคืนซะ บัดนี้สิมาปล่อยน้ำเอามันทั้งพี่ เอามีมกปล่อยน้ำดูสวิตช์นั่นแหละเอาลองดูทำงานหรือยัง มอเตอร์เดียนทำงานแล้วนะครับเห็นบ่ไหลแล้วนะครับ เอาปิดไว้คันนี้บิดบิดเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้มันต้องปล่อยน้ำทิ่มก่อนค่อยจะปั่นแห้ง เพราะน้ำยังบ่เบิด น้ำยังบ่เบิดมันสี พอมันยังหนักอยู่ถัง
แห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่งเบิ่งไปซะก่อนครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งไปซะก่อน
แห้งเดี๋ยวนอกเกิดสภาพ
เออปล่อยน้ำทิ่มซะก่อนให้มันไปตามระบบมันนะ เมื่อกี้นี้ผมก็ล้างถังให้เขานะล้างถังเขา มันเป็นเครื่องซักผ้าแต่งครับพี่น้องอืม เครื่องซักผ้าแต่งซิ่งนะครับตัวนี้
ข้อแต่ง
เออ เครื่องซักผ้าแต่งซิ่งนะครับผู้ช่วยผมนะครับนี่ เครื่องซักผ้าแต่งซิ่ง เออคือคือคือบางคนเขาเขาต้องการความแรงนะครับเพราะเครื่องซักผ้าอัตโนมัติส่วนมากอะบ่ค่อยแห้งนะครับบ่ค่อยแห้งหมายความว่ามันบ่สะอาดนะครับหมุนดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะครับ ตอนนี้มันถ้าใช้ลูกบิดนี่มันนาฬิกาลานมันมี มันมีที่ปรับนานได้นะครับเนาะ ให้มันนานคือหมุนหมุนหมุนนานๆนะแล้วก็หมุนกลับกลับนะครับ ผม มันก็เห็นให้รู้สึกว่าสะอาดกว่านะนะครับ มันก็สะอาดกว่าลีครับ ส่วนมากมันก็เขาก็เลยใช้ระบบแบบนี้นะครับ ผม เออเดี๋ยวผมรอให้น้ำเบิดก่อนเด้อ เราจะมาปั่นแห้งก่อนจบคลิปนะปั่นแห้งให้มันจบตามระบบมันนะว่าเออเขาซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะ มาเหิงเถอะวะเดี๋ยวขอหยุดคลิปไปก่อนนะสะ อ่าเบิดแล้วนะครับบานเนี่ย อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
พัฒนาเพื่อนสถิตมาเต็ม
อ่าเบิดแล้วนะครับบานเนี่ย เบิดแล้วบานนี้เฮาก็สิมา เทศปั่นแห้งนะครับพี่น้อง หมุนเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับเบิ่งเด้อบัดนี้เฮลิคอปเตอร์สิขึ้นแล้วได้อบัดนี้ โอ้ย โอ้ ว่าบ่ไหวครับแบบนี้ บ่ไหวครับแบบนี้ เออปิดแล้ว บ่ไหว เสียงดังแห้งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ซ่อมนะครับ เขาไม่ได้บอกให้ซ่อมตรงนี้นะครับ เขาบอกให้ซ่อมเจ้าของเขาบอกให้ซ่อมในส่วนของการนำบ่ไหลออกนะครับนำบ่เดียนออกนะครับ ก็ถือว่ามันทำงานตามระบบเลยนะครับ เพราะว่าเขาไปซ่อมเกินที่เขากำเอ่อเขาบอกมาได้นะครับ เดี๋ยวราคาบ่ได้ โอเคนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ เจอคลิปหน้าครับ
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ
อืม <laughs>
พูด